หุ้น ADVANC เจ้าของ AIS ธุรกิจโทรคมนาคมเบอร์หนึ่งของเมืองไทย กำไรโตดี ทิศทางธุรกิจสดใส กีตาร์จะเจาะลึกให้ฟังค่ะ Spacebar Money Financial Deep Dive เจาะลึกงบการเงินของ ADVANC หรือ Advanced Info Service จำกัดมหาชนเจ้าของ AIS เครือข่ายธุรกิจมือถือและโทรคมนาคมเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคะ คราวที่แล้วเราเจาะลึกงบการเงินของ True ไปแล้ว รอบนี้มาดู ADVANC นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นที่มีความมั่นคงสูงนะคะ นักลงทุนก็จะชอบหุ้นสื่อสาร เพราะว่ามีการลงทุนในธุรกิจที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานรายได้ค่อนข้างมั่นคง แต่ทีนี้ลองมาดูกันนะคะว่ากำไรแล้วก็ตัวเลขของความมั่นคงทางด้านการเงินเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าปิดไตรมาส 2 นะคะกำไรสุทธิก็โตได้สวยเลยนะคะ 17,028 ล้าน การเติบโต 16%ในแง่ของกำไรถือว่าผ่านเพราะว่าเติบโตดีนะคะ มาเจาะลองดูงบการเงินว่าหนี้สินทรัพย์สินความมั่นคงทางการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าดูตัวเลขที่เป็นงบดุลหรือว่า balance sheet นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเลขที่เป็นทรัพย์สินนั้นสูงกว่าหนี้สินอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่าน แต่ถ้าเจาะลงไปดูนะคะ ส่วนที่เป็นอัตราส่วนสำคัญก็คือหนี้สินต่อทุนหรือว่า DE ratio คำนวณออกมานะคะ จากตัวของหนี้สินทั้งหมดเนี่ย 340,000 ล้าน และส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่าส่วนทุนนะคะมีอยู่ประมาณ 94,000 ล้าน คำนวณออกมาจะได้ DE ประมาณ 3.6 เท่า ซึ่งถือว่าเกิน DE สูงเกิน 2 เท่านะคะ เป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับฝั่งของผู้ลงทุนนะคะ แต่ว่าก็ให้อภัยได้ถ้าธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่มีการลงทุนสูง อย่างเช่นธุรกิจสื่อสารนะคะ ทั้งการประมูลโครงข่าย การประมูลคลื่นความถี่ ซึ่งใช้เม็ดเงินมหาศาล แต่ว่าเป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้ในระยะยาวนะคะ DE ที่สูงก็แลกมาด้วยการเติบโตของรายได้ แล้วก็กำไรในอนาคตนะคะ ทีนี้ลองไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ในแง่ของตัวเลขหนี้ที่บอกว่าสูงนั้นเป็นหนี้ระยะสั้นหรือว่าหนี้ระยะยาว ถ้าเข้าไปเจาะดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นหนี้สินหมุนเวียนประมาณ 131,000 ล้าน และหนี้สินไม่หมุนเวียน 213,000 ล้าน เห็นชัดๆนะคะ ก็คือห่างกันครึ่งต่อครึ่ง แปลว่าเขาสามารถที่จะบริหารจัดการหนี้ผลักไปเป็นหนี้สินระยะยาวนะคะ สิ่งนี้ก็บ่งบอกว่าช่วงสั้นๆนั้นไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่สำหรับหนี้ของทาง AIS นะคะ เราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นสินทรัพย์นะคะ ตัวเลขสินทรัพย์รวมๆเนี่ยคือประมาณ 438,000 ล้านนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเพียงแค่ประมาณ 41,000 ล้าน แปลว่าส่วนที่เป็นสินทรัพย์ที่จะดึงมาใช้เป็นสภาพคล่องระยะสั้น มันค่อนข้างน้อย แต่ถ้าดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนที่เป็นสินทรัพย์ระยะยาวที่เป็นพวกอุปกรณ์การลงทุนโครงข่ายสื่อสารที่ดินอาคาร ส่วนนั้นเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ถือว่ามีความมั่นคง ก็เป็นสินทรัพย์คุณภาพสูงที่ถ้าตีความในงบการเงินก็ถือว่าดีนะคะ ที่มีสินทรัพย์เหล่านี้อยู่สูง ดังนั้นนะคะ ถ้าสรุปทุกข้อแล้วนะคะ AIS หรือว่าหุ้น ADVANC ก็เป็นหุ้นที่กำไรเติบโตดีนะคะหนี้สูงแต่การลงทุนสูง แล้วก็สินทรัพย์ที่มีคุณภาพสูง ในฐานะที่เป็นธุรกิจสื่อสารเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคะ ก็ถือว่าความน่าลงทุนนั้นผ่านค่ะ